FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็ไปถึง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนำหันละนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะพี่น้องอาจจะบ่ได้ยินตั้งแต่เสียงแอดเพนนะคะพี่น้อง มื้อนี้ จะได้ยินเสียงของพ่อพญานำนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ แต่ว่าพ่อพญาเพิ่นยังบ่พร้อมที่จะออกกล้องนะคะพี่น้อง ตามนั้นเนาะ เป็นเรื่องเล่าที่ได้พูดคุยกันมาระยะ พอสมควรนะคะ จน เอาว่าระยะตั้งแต่คุณย่าสุภาพเพิ่นเจ็บป่วยลงพุ่นละนะคะ ยาวมายาวมาจนได้มีโอกาสแนะนำนะคะ แนะนำให้เพิ่นได้ไปรักษาหม่องเดียวกันกับพ่อพญา นะคะ ซึ่งพ่อพญาเองเท้าความจักหน้อยเนาะพี่น้องพ่อพญาเพิ่นเจ็บป่วย เจ็บป่วยลงจนถึงกับว่า สั่งเสีย บอกลูกบอกเต้ามา บอกกับผู้นั้นกับผู้นี้ผู้ใหญ่ผู้กลางผู้น้อยเอิ้นมาให้เบิด นะคะเอิ้นว่าสั่งเสีย จะบ่อยู่นำลูกนำเต้าแล้วล่ะปานนั้นนะคะ ในช่วงที่เพิ่นเจ็บป่วยลงนะคะพี่น้อง ก็ไอ้เพิ่นเองก็ได้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วล่ะนะคะโดยความว่าอาการเจ็บป่วยนั่นก็คือบ่สามารถที่จะบำบัดฟื้นฟูด้วยตัวเองได้ ไปอาศัยโรงพยาบาลเพิ่นก็ถือว่าเป็นช่วงโควิดพร้อมหมอเพิ่นก็บ่ได้รักษาหรือว่าตรวจโดยละเอียด นะคะแต่เพิ่นก็ตรวจค่าของเลือดอยู่นะคะเพราะรู้ว่าเป็น ค่าตับสูงคือเป็นว่านึ่งข้าวกินบ่ได้บ่มีเหี่ยมีแห้งผอมแห้งแรงน้อยลงตัวเหลืองตาเหลืองนะคะพี่น้อง นะตอนนี้ ก็เลยเฮ็ดให้แทบจะสิ้นหวังเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปรักษากับหมอจรนะคะหรือหมอฝังเข็มที่ได้เว้าถึงนะคะที่ได้แนะนำคุณย่าสุภาพนะคะบัดนี้ก็สิมาสัมภาษณ์อยากจะได้ยินเสียงพ่อพญาในจักหน่อยมาเป็นเรื่องเล่าของการมาการันตีนะคะว่า ไปรักษาตัดสินใจไปรักษากับหมอจรครั้งแรก เมื่อได้รับการฝังเข็มครั้งแรกเริ่มต้นตั้งตรงนี้ซะ เนาะจะได้ว่ายาวจนเกินไปว่าเป็นจังใดนะคะตามนั้นนะคะพ่อพญาลองเว้าให้หมู่ฟังหน่อยจ้ะ
ก็ การเจ็บป่วยเนาะ มันบ่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ดอก เกิดแก่เจ็บตายแต่ว่า ถึงขั้นตอนใดเราก็แก้ปัญหาของตัวเอง แต่ว่าการเจ็บป่วยบางครั้งนี่ เราบ่รู้ว่า มันเป็นหยัง มีความผิดปกติในร่างกายเราก็ อาศัยหมอ อาศัยโรงพยาบาล ถามว่า มันถึกจังหวะช่วงโควิด ถามว่าการไปโรงพยาบาลเป็นเรื่องยากเรื่องที่ลำบาก แม้แต่หมอผู้เพิ่นตรวจเพิ่นก็ต้องเซฟตัวเอง แล้วก็มีระยะห่าง
หมอเพิ่นก็บ่ได้มาบายคิงพุ่นล่ะไปเพิ่นเหลียวเบิ่งอยู่ไกลๆพุ่นล่ะ
แต่ก็
แอดเพนก็ไปนำพาเป็นผู้พาไปเนาะ
ตรวจเลือดตรวจเยี่ยวก็คือ
อืม
ผลออกมาคือค่าตับสูง
อืม
ซึ่งอาการคือกินข้าวไม่ได้ กินข้าวไม่ได้
พ่อพญาเว้าให้ฟังแหน่ว่ากินข้าวบ่ได้แล้วแอดเพนเฮ็ดจั่งใดให้กิน
ปั่
เห็นบ่
นเป็นของเหลว อาหารเหลว
บาง
ให้กิน
เราอยากกินบ่อยากกลืนบ่
ร่างก
เออ
ายมันบ่ได้สั่งว่าต้องกินข้าว
เออ
นี่คืออาก
บ่ได้
ารของคนที่เบื่ออาหารนี่
เออ
มันบ่แม่นเบื่ออาหาร
บ่
เขาเอิ้นว่าร่างกายมันบ่สั่งให้กิน
มันบ่รับ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ อาหารที่ดีปานใดก็สร้าง ที่แซ่บปานใดก็สร้าง สิเลิศปานใดก็สร้าง คือเขาเอิ้นว่าร่างกายมันบ่
มันบ่อยากเลย
มีความต้องการ แต่ร่างกายมันก็ทรุดลงเรื่อยๆ จากน้ำหนัก57ลงมาเหลืออยู่
บ่
50
ว่ามันต่ำกว่า50พู้นแหล้ว
อาจสิต่ำกว่า 50 เพราะว่ามันก็
อือ จ่อยแรง
กำลัง มันบ่มีกำลัง หนึ่งบ่มีกำลัง สองตาผ้ามัว ตา
อา
มองภาพเริ่มสิเป็น
อืม
ทีวีขาวดำ
อะ <laughs> โอ๊ยเนาะเออแล้วบัดนี้ บัดห่าสิให้กินนี่ก็คือบังคับกลืนน่ะเนาะเพราะว่าเป็นอาหารเหลวเนาะบ่อยากเข้าบัดนี้เอา รวบรัดจักหน่อยก็คือบัดนี้ก็เลยสิ้นหนทางน่ะเนาะ ถ้า
ก็ได้ยามากิน
ได้ยามากินกินอยู่ได้
ได้ยามากิน15มื้อ
กินได้3มื้อบ่ประมาณนั้นนะเท่าที่จำได้น่ะ
3 มื้อมัน 3มื้อก็คือมันบ่ไหวมันใจสิขาด เลือเขาเอิ้นว่านอนเบิ่งลมหายใจเจ้าของ
เออ
เขาเอิ้นว่านะนอนเบิ่งลมหายใจ มันสิหมดไปตอนใดแค่นั้น นี่คือเขาเอิ้นว่าภาวะของคนที่เจียนอยู่เจียนไป
อืม
เขาเอิ้น
บัดนี้ก็เลยไปคิดออกแม่นบ่ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เทิงไปเฮ็ดสารพัดนั่นล่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดเรื่องราวของอันนั้นมาสูดมาซูนบ่นู่นนี่นั่นไปแก้แต่งแก้เสียเคราะห์สารพัดเนาะแต่ก็บ่ได้ลบหลู่นะคะพี่น้องก็คือเฮ็ดให้เต็มกำลังนั่นล่ะ
ดิ้นรน
จ้ะแต่ว่าเรื่องราวของร่างกายก็คือร่างกายเนาะจนในที่สุดก็เลยคิดออกแม่นบ่บัดนี้คิดออกว่ามีพี่รักเอิ้นว่าจั่งใดดีหมู่รุ่นพี่
เพื่อนรุ่นพี่ที่เรี
เพิ่น ที่เรียนนำกัน
ยนนำกัน
เพิ่นไปรักษามาก่อนหน้านี้แล้ว
เห็นการเปลี่ยนแปลง
เพิ่นก็มาเว้าให้ฟัง ก่อนหน้านั้นอยู่
ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเพิ่น สุขภาพแข็งแรงขึ้นหลายเพิ่นก็แบ่งปัน
เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง ช่วงนั้นเราก็บ่ทันได้ป่วยเดะเนาะตอนเพิ่นเว้าฟังเนาะ
ประสบการณ์ ยัง ป่วยบ่ก็คือ
ป่วยอยู่แต่ว่ายังบ่ถึงกับ ถึงขั้นที่จะต้องเลือกไปคือเพิ่น
เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายในทางลบนั่นล่ะ
บัดนี้ก็เลยโทรหาเพิ่น ว่าให้เพิ่นมาหา ให้ไปนำได้บ่
เพราะว่าขับรถบ่ได้
ขับรถบ่ได้เดะตาพร่ามัว ก็เลยอาศัยรถนำเพิ่นไปนะคะไปหาหมอจรนี่ล่ะนะคะพี่น้อง พอแต่ว่าไปหาเพิ่นแล้วครั้งแรกเลยพอจะฝังเข็มแล้วแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
ก็
อาการ
ก่อนที่สิฝังเข็มก็คือมัน หมดแรง แม้แต่นั่งท่าหมออยู่เข้าคิวนั่งท่าหมออยู่มันเป็นลมหายใจรวยริน เขาเอิ้นว่ามือหายใจสิขาด หลังจากเข้าไป ฝังเข็ม บ่กี่นาทีออกมามันก็ มันเป็นเรื่องแปลก เอิ้นว่าเรื่องเหลือเชื่อล่ะไป
เป็นแนวใด
เพราะว่าหยัง จากฝังเข็มบ่กี่นาทีออกมามันหิวข้าว
ฮะ นี่คือเรื่องแปลกเลยซึ่งไอ้เพช
มันหิวข้าว
รเองก็งงคือกัน เพราะไอ้เพชรเองเป็นผู้ที่บังคับให้กลืน
ก็สังเกตเจ้าของเอามันเกิดอิหยังขึ้นมันหิวข้าวคืออยากกินก๋วยเตี๋ยว จากบ่กี่นาทีน่ะ ฝังเข็ม 2-3 เข็ม ออกมาน่ะ
เกิดหิว
มันอยาก มีความว่าอยากอาหาร
บ่
อยากกินข้าว
ทันได้ออกจากรั้วคลินิกเลยว่าเถาะไปพี่น้อง
ก็นั่งเซาเมื่อย
นี่คืออาการที่เปลี่ยนแปลงให้เห็นในครั้งแรกมื้อแรก
มันกินข้าวได้มันกินก๋วยเตี๋ยวได้
บัดนี้หมอก็มานัดเวลาอีกประมาณ จากวันอังคารเนาะ
อังคารมาศุกร์
ไปตรวจวันอังคารจ้าแล้วบัดนี้ก็มาวันศุกร์เนาะ อังคารพุธพฤหัสศุกร์ มื้อที่สาม สามมื้อมาหาหมออีก
จากมื้อแรกก็คือตัวเหลืองตาเหลือง เหลืองหมดตัว
พอไปเทื่อที่สองสามมื้อ
เหี่ยว เขาเอิ้นว่าเหี่ยวนี่ก็คือเหี่ยวก็เหลืองออกมาเหลือง
เหลือง ให้บอกว่าหมอโรงพยาบาลก็ว่าดีซ่านด้วยคำว่าดีซ่านเคยเห็นเนาะจ้ะเนาะตัวเหลืองตาเหลืองเฉียบพลันนะ
อาการภายในก็คือ มันร้อนพร้อม ใส่มีทุกคนเนี่ยมันร้อนอยู่ในท้อง
รู้สึกว่ามันระอุมันร้อน
ร้อนไปหมดร้อนจนฮอดทวารหนักพุ่นล่ะร้อน อาการพวกนั้น
โอ้ อันนี้ต้องฟังจากปากคนไข้เนาะพี่น้อง
คือ
เราป่วยเองเราก็บ่รู้
เอาง่ายว่า ร้อน ร้อนตั้งแต่หูคอลงไปจนฮอดทวารหนักนี่คืออาการ
รู้แต่ว่าเราร้อนรนนี่ก็ใจร้ายแล้วเดะบัดนี้ทางนี้ มันจั่งใดแบบใดน้อเฮ็ดเราแก้บ่ได้เนาะพี่น้อง
ผิวหนังนี่ก็ออกร้อนออกร้อน
บัดนี้ บัดนี้เดี๋ยว
หลังจาก
ย่อเข้ามาอีกจักหน่อย3 มื้อผ่านไป อาการเป็นจั่งใดบัดนี้
ก็กำลังกลับขึ้นมา
เริ่มมีเหี่ยมีแฮง
อาการร้อนตรงนั้นก็ลดลง
การร้อนข้างใน
อาการร้อนตรงนั้นก็ลดลง
ลดลง ตัวเหลือง ตาเหลือง
กลับมาปกติ
เซาตาเหลืองเลยพี่น้องอีหลีอันนี้คือการันตีได้ด้วยคนป่วยแอดเพ็ญก็เว้า
กลับมา ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของก็กลับมาปกติอ้าวบ่ตายแล้ววะ
สีสันมีขึ้นมาว่าต่อไปจากเหลืองเหลืองเมื่อโตนะแหมพี่น้องนะ วันนี้ก็ได้รับการรักษาต่อเนื่องประมาณ3 อาทิตย์เนาะ6 ครั้งแม่นบ่คะประมาณนั้นเนาะ
ก็
อาทิตย์หนึ่ง2 เทื่อเด้พี่น้อง ย้านบ่เซาง่ายเนาะ ที่ก็ไป แต่ว่าหมอเพิ่นก็แนะนำว่าให้กินน้ำอุ่น
อืม
ยามมื้อเช้านี่ให้กินน้ำเกลือ
อืม
น้ำเกลือซองหนึ่งผสม น้ำเปล่านี่ขวดน้อยๆนั่นน่ะขวดจักเท่าใดลิตร
อืม
ขวดเล็กอะเนาะให้กิน ให้หมดขวด ก่อนเที่ยง นี่คือเพิ่นบอกสำหรับคนไข้แล้วแต่เขตเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเขตของพ่อพญานี่คือแบบนี้
แต่ มันก็แปลกแต่ว่าเราเป็นเกี่ยวกับตับ
อือฮึ
ขั้นตอนแรก ของการรักษาของการแก้ปัญหาของหมอจรเพิ่นบ่ไปแก้ที่ตับ
อืม
แต่แก้ที่สมอง
ว่ามันล้วนมันล้วน
เพราะว่า
มันล้วนไปเบิด
หมอเพิ่นว่าเคมีในสมอง มันเพี้ยน
มันด้อยค่ามันค่า
มันพร้อมที่สิหยุดการสั่งงาน
โอ้มันจะเป็นแนวนั้นเนาะที่เพิ่นอธิบายเนาะไอ้เพิ่นเองก็บ่ได้ลำดับนำ
คือเขาเอิ้นว่า คอมพิวเตอร์
เออ
คอมพิวเตอร์มัน
เอาหลักก่อนหลักคือคอมพิวเตอร์คือตัวสั่งการก็คือสมอง
ตัว CPU มันสิบ่สั่งงาน มันพร้อมที่สิน็อกพร้อมที่สิ error
ตามหลักการของโรงงานมนุษย์เนาะ
คือ
แนวสั่งการที่ก็คือสมอง
ตัวที่สี่สั่งงานไปหาตับให้ตับทำงาน
นี่คือ เอาความจริงเว้าสู่กันฟังเนาะหมอเพิ่นก็เลยไปปรับ
ปรับ
ที่
สมองก่อน
สมองก่อนก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปปักซื่อใดเด้พี่น้องเพิ่นปักตำขาลงมาเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องราวของการฝังเข็มเฮาบ่สามารถถ่ายมาให้เบิ่งได้นะคะพี่น้อง
เส้นสมองเส้นหยังมันก็อยู่ขาเราอยู่ตีนเราพู้นล่ะ
วันนี้เพิ่นปักอยู่ขานะคะพี่น้องประมาณ4 เข็ม ประมาณนี้เนาะ 4-5 เข็มนี่แหละเนาะ
ก็ สมองแล้วก็มา
ปรับสมองแล้วก็มา
มาตับบ่
ปรับ
ตับ แล้วก็ต่อมลูกหมาก
ตับ เอาอันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวพันกันอันนี้คุณหมอเพิ่นอธิบายดอกท่าน
ต่อมลูกหมาก
วันนี้ท่านใดที่จะไปรักษาเดี๋ยว
ม้าม
ก็ค่อยมาสอบถามคุณหมอเอาเนาะ ว่า
ก็คือไปตามลำดับ
ตามลำดับของแต่ละผู้ละคนเนาะ
แต่ละคนบ่คือกัน
หลังจากนั้นประมาณ3 อาทิตย์6 ครั้งที่เราไปที่เลย แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่หมอบอก ชัดเจน นะคะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายหลักๆก็คล้ายๆกันกับคุณย่าสุภาพนั่นล่ะ เนาะแต่ว่าคุณย่าสุภาพบ่ได้กินน้ำเกลือ แต่ว่าของพ่อพญานี่ได้กินน้ำเกลือพร้อม น้ำเกลือซองนี่แหมพี่น้องผสมน้ำธรรมดานี่แหมน้ำเกลืออะไรพ่อบ่เป็นน้ำเกลือท้องเสียเลยเนาะน้ำเกลือให้พลังงาน
เกลือแร่
เรียกว่าอะไร
ผงเกลือแร่ที
ผงเกลือแร่
่
ที่
เราเสียเหงื่อนี่
ให้
ทดแทนการเสียเหงื่อ
มันมีสองอย่างเนาะน้ำเกลือนะคะ
มันมีเกลือแร่ท้องเสียกับเกลือแร่เสียเหงื่อ
โอเค
เรากินเกลือแร่เสียเหงื่อเพราะว่า คือมันเป็นการเสียเหงื่อสะสมโดยที่เราบ่ balance ของเหลว balance น้ำในร่างกายเราบ่ได้
ก็บ่รู้ว่ามันไปช่วยได้แบบใดนะคะเพราะว่าพอกินลงไปแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของการขับของเสียประมาณนั้นหรือเปล่าประมาณนั้นเนาะ
ไปทดแทนเกลือแร่ที่มันเสียจาก
ไปทดแทน
เขาเอิ้นว่า
แล้วบัดนี้ก็ตามมาด้วยกินน้ำอุ่น ก่อน เวลาในเวลา5 โมงฮอด1 ทุ่ม1 แก้วน้ำเปล่าพี่น้องบ่ได้จัดยาเด้จ้ะ
น้ำอุ่น
บ่มียาเด้กินน้ำอุ่น ผสมน้ำอุ่น1 แก้ว ว่าซั่นก็จัดหนักไปตามนั้นเลยเด้จ้ะแล้วก็อาบน้ำก่อน2 ทุ่ม นี่คือหลักปฏิบัติของพ่อพญาว่าต่อไป ได้ผล ดีวันดีขึ้นมาได้ย้อนตรงนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้จัดยา บ่มีการจัดยา
เพิ่นก็อธิบายเป็นหยังคืออาบน้ำก่อน2
นะ
ทุ่ม ซึ่งคนปกติเนี่ยคนทั่วไปเนี่ย ปฏิบัติตัวเองบ่ถูกไง โรงงานมนุษย์มันเฮ็ดงานมาหมดมื้อ ก่อน2 ทุ่มมันต้องได้รับการล้างโรงงานมนุษย์ ทำความสะอาดเพื่อบ่ให้สารพิษ ที่โรงงานมนุษย์สร้างขึ้นมานี่ทุกมื้อ24 ชั่วโมงนี่ มันบ่ได้ล้างมันก็หมักหมม พิษในร่างกายก็หมักหมมดูดกลับไปกลับมาอยู่หั่น
ถ้าอาบในเวลาก่อน2 ทุ่มนี่ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ร่างกาย
ล้างตัวเอง
บ่ได้ ล้างชะล้างได้ดีว่าต่อไปเนาะ เพิ่นถึงเรื่องเวลานั้นถ้าหลังจากนั้นเพิ่นบอกว่าเชื้อโรคเพิ่นสิกลับเข้าสู่ตัวได้อีก
กลับเข้าสู่ร่างกาย
อาจจะเป็นรูขุมขนอาจจะปิดแล้วหรืออะไรยังไงประมาณนั้นเนาะเราก็ไม่รู้เนาะกลไกโรงงานของมนุษย์เฮาเนาะ แล้ววันนี้ก็ได้รับการรักษามาแบบนี้นะคะ พี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าของโอกาสนะ เมื่อได้รับการรักษาดีวันดีขึ้น ขึ้นมาได้แล้วณซุมื้อนี้ได้ไปบ่จ้าบัดนี้ เอาเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ก็ไปห่างๆไปเดือนละเทื่อ
ห่างๆ เดือนละเทื่อประมาณนั้นเนาะ
เดือนละเทื่อเดือนละสองเทื่อแล้วแต่เรา
บัดนี้ที่สำคัญเด้อพี่น้องผู้ใดมีคนเจ็บคนป่วยดูแลเด้อ
แต่
หมอจอนเพิ่นแนะนำว่าให้แม่พญาฝังเข็มนำ แม่พญาบ่ฝังเด้พี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเองก็ราย ได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะก็อยากรักษาแต่คนป่วย แต่ว่าพอหมอเพิ่นแนะนำว่าคนดูแลคนไข้ ยิ่งสมควรสิ
ยิ่งต้องแข็งแรง
ต้องแข็งแรงเพื่อดูแลคนไข้ดูแลคนป่วย ถ้าเกิดว่าคนดูแลสุด ก็จะดูแลกันบ่ได้แล้วก็เห็นหลายเนาะพี่น้องเนาะคนดูแลไปก่อนคนป่วยก็มีเนาะอันนี้คือสิ่งที่เฮาเห็นอยู่บ่น้อย ฉะนั้นแล้วก็แอดเพนเองบ่ได้เจ็บป่วยหยังแต่แอดเพนเองก็ได้รับการบำบัดฟื้นฟู จากหมอจรเช่นกันนะคะ ประสบการณ์ค่ะในเรื่องเล่าของการที่เป็นผู้ถูกฝังเข็มผู้หนึ่งนะคะก็มั่นใจว่าร่างกายก็แข็งแรงนะคะ ทุกอย่างดีวันดีขึ้นสภาพจิตใจก็ดีขึ้นมากนะคะ จากที่ บอกว่าหดหู่ ห่อเหี่ยวนะคะบ่ได้ต่างกันเลยกับคนป่วย ได้ตั้งแต่คิดว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาเฮ็ดจั่งใดจั่งถ้าเกิดว่าบ่อยู่บ่ใหญ่บ่ยาวนำนั่นสิอยู่จั่งใดแบบใดลูกก็ยังเรียนอยู่นะคะ เป็นเรื่องราวของความเครียด ให้บอกว่าเครียดล้วนๆนะคะ พี่น้องสำหรับคนที่ดูแลคนป่วยก็อยากแนะนำเนาะอยากแนะนำว่าให้ซ่อมแซมเจ้าของนำนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานจากพ่อพญา และแม่พญานะคะพี่น้องสำหรับแอดเพนกับพ่อบ้าน เนาะ หลังจากนั้นก็มา ฮู้จักกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบใดแอดเพนเองก็ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะก็จังค่อยย้อนเบิ่งเอาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาให้พ่อพญาฝากถึงกับคนที่ ป่วยหรือบ่ป่วยนี่ละเอาให้ฝาก พ่อพ่อแม่แม่จักหน่อยนึงนะ
ก็ ถามว่าอันนี้คือเพิ่นว่าแบ่งปันประสบการณ์เนาะบ่แม่นการโฆษณา เป็นการแบ่งปันประสบการณ์บอกบุญ คนที่ต้องการสุขภาพแข็งแรงบ่ว่าที่ แข็งแรงอยู่แล้วก็แข็งแรงเติมมันก็เฮ็ดได้คือกันเขาเอิ้นว่าบำบัดฟื้นฟูร่างกาย หรือคนเจ็บคนป่วย ก็สร้างทางเลือกให้กับ ตัวเอง แม้แต่เรากินข้าวเราก็บ่ได้กินคำเดียว เราก็กินหลายๆคำเพื่อกินหลากหลายเพื่อให้ได้หลายๆอย่าง มุมของชีวิตเส้นทางของชีวิตมันก็ต้องมีทางเลือกหลายๆทาง บ่แม่นว่าสิไปยึดติดทางเดียว ถ้าทางเดียวถ้ามันตันมันก็ชีวิตมันก็ตัน มันก็ต้องหาช่องทางให้ตัวเอง ก็อยาก แบ่งปัน สิ่งที่ได้รับ จาก อาการใส่ กระบวนการ ได้
รักษาทางแพทย์ทางเลือก
รักษาแพทย์ทางเลือก
จ้ะ
จากหมอที่เก่งถือว่า เก่งเก่งเก่งสามารถ กระชากชีวิตคนกลับขึ้นมาได้กระชาก
จ้ะ
จาก เขาเอิ้นว่าไป
จน
ยืนอยู่ปลายเหวแล้วอยู่ ปลายทางของ
และที่สำคัญก็คือที่เห็นชัดเจนเนาะก็ได้มาแนะนำให้คุณย่าสุภาพเนาะคุณนายแม่เพิ่นได้แข็งแรงขึ้นมา ก็ด้วยประสบการณ์ของเจ้าของ
ก็เพราะว่า คือ
นะคะ
ในความรู้สึกตรงนี้เนาะก็คือ เห็นเหลียวขึ้นนั่งหลังคุณย่าบ่ล่ะว่า ลูกชายก็มีความมุ่งมั่นในการ สร้างงานสร้างคนสร้างองค์กร ก็อยากแบ่งปัน เห็นเจตนาดีของบอสโจนั่นล่ะ อยากแบ่งปันอยาก ซอยได้เท่าที่ซอย <coughs> ก็เลย
ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นโอกาส
กล้า เอิ้นว่า หน่วยกล้าตาย กล้าที่สิ
เอิ้นว่าจั่งใดก่อนฉัน แม่พญาเอิ้นว่าจั่งก่อน ขุนพลผู้กล้า
กล้าเอิ้นว่า เขาบ่รู้หรอกว่าเพิ่นสิ
เป็นพ่อบ้านใจกล้าว่าแม่นได้พี่น้องขุนพลผู้กล้าเด้อที่กล้าโทรหาคุณ
เขาบ่รู้ว่าเพิ่นสิตอบรับจังไดก็เพียงแต่ว่าแบ่งบอกบุญ
โทรหาบอสโจ
ถือว่าบอกบุญ
คือยังไงเพ่นลงคลิปไปล่ะพี่น้องเพราะว่าไอ้เพ่นก็คือยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆแม่นบ่ล่ะจักเพิ่นสิเชื่อบ่เชื่อ ไอ้เพ่นบ่กล้าเปิดน่ะไป แต่ว่าพ่อบ้านเราทนบ่ไหวนะเราเห็นคุณย่า เป็นแบบนั้นล่ะเขาก็กินบ่ได้นั่นนี่ก็อาการคล้ายเรานะ เราก็เลยว่าบ้า ตั้งแต่เรายังขึ้นมาได้เราก็ฟ้าวบอกเลยว่าต่อไปเราโทรไปเลยแหมพี่น้องเนาะต้องถือว่าเป็นโอกาสที่บอสโจเพิ่นก็เป็นช่วงเวลาที่เพิ่นตั้งใจฟังเด้ เพราะหยังเป็นช่วงที่กำลังเอาแม่ไปแอดมิด ระหว่างรอที่ทางโรงพยาบาลกำลังจัดแจงนั่นนี่อยู่เราก็ถือว่าเราว่างแม่นบ่ล่ะพอเรารับสายแล้วเราก็คุยนำเท่าใดบ่เป็นเกือบชั่วโมงพุ่นติ คุยกันนะคะ
ชีวิตคนมันรอบ่ได้เด้
ไอ้เพ่นเองก็จังค่อยกล้าเว้ากับบอสเด้
พูดแต่ว่า
ให้พ่อบ้านเปิดไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเด้ไอ้เพ่นเลยมาสามทับอีกว่าเอาเว้ากับไผยังไงนะคะไอ้เพ่นได้ลงคลิปไปแล้วล่ะค่อยย้อนเบิ่งเอาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ยินดีเนาะยินดีกับ คุณย่านะคะ พี่น้องที่คุณย่าได้แข็งแรงกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้เพิ่นพ่อพญาเด้อมื้อนี้ถือว่าเพิ่นยังบ่ทันอยากเปิดหน้าเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นนี่ก็มีฮูปเพิ่นอยู่ดอกก็คอยเบิ่งไปเอาว่าเราแข็งแรงขึ้นซุมื้อซุเว็นเดี๋ยวนี้นะไว้เราออกกำลังกายเสมอนะคะพี่น้องประมาณนั้นเฮ็ดเวียกกุนๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะจังใดก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษในการที่สัมภาษณ์เสียงของพ่อพญานะคะพี่น้องตามนั้นเนาะกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ